เห็นไหมคะน้องตีพร้อมกันตลอดเวลาเลยน้องแบบจึ๊กจึ๊กน้องไม่ได้พักเลยนะคะทุกคน
ใช่แล้ว ตีพร้อมกันนะครับ แบบตีรัวๆนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับทุกคน Petechee Channel นะครับผม
วันนี้เจ้าของกลับมาแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่ถูกยึดช่องไปนานนะคะ ก็จริงๆที่นางหายไปก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าไปซุ่มทำทีมอินุน้ำ3ตัวมานั่นเองค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ ก็สำหรับทีมอินุน้ำเนาะเป็นทีมที่กำลังได้ความนิยม
นิยมมากเลย
มากๆในช่วงนี้นะคะ เนื่องจากว่ามีคนญี่ปุ่นเขาทำคลิปแล้วแบบว่าไวมากๆ นอกจากไวแล้วยังเป็นทีมชัวร์ด้วยดังนั้นวันนี้
100% นะครับผม
พี่ชี่นะคะ ก็เลยทำทีมอินุน้ำขึ้นมาให้ทุกคนดู แล้วก็จะบอกถึงว่าเฮ้ยบ้านไหนประมาณไหนทำได้รูนต้องใช้ประมาณไหนทำยังไงและผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะอ่ะเริ่มได้
ใช่ครับผม ก็หลักก่อนอื่นเลยเนี่ย เราก็ต้องเตรียม3 rune 3ชุดให้อีนูน้ำก็คือ ต้องมี def อย่างน้อยนะ ถ้าเสาเต็มเลเวลกิลเต็มเนี่ยต้องทำ def ประมาณ 2381 ขึ้นนะครับ มันจะลากเพื่อนไปได้3ตัว ถ้าต่ำกว่านี้จะลากไม่ได้นะครับ
ว่าทีมอินุน้ำคืออะไร
ก็ทีม
คือทีมอินุน้ำอะค่ะ ก็คือทีมที่มีอินุน้ำทั้งหมด3 ตัวกับแวมไฟ1ตัว
3ตัว ใช้แค่4ตัวครับผม
ใช่ค่ะ จะไม่ใช้5ตัวและไอ้ทุกครั้งอะมันจะลากเพื่อนไปตีทุกครั้ง ทุก turn จะมีทุกตัวไปตี
ใช่
คือมันจะลากไปทีละ 3 ลากทีละ 3
ทุกตัวจะตีพร้อมๆกัน ตีพร้อมกันนะครับ
ใช่ ก็คือเหมือน
Attacking together
คือ damage มันอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่คือมันแบบต่อเนื่องคูณ 4ทุก turn นะคะ
ต่อเนื่องมากครับ
แล้วก็ด้วยความที่แวมไฟออกทุก turn เนี่ย คือน็อกรอบบอสแบบไม่หยุดเลยนะคะ
ไม่หยุดเลย
ทีนี้ซึ่งอินุน้ำเนี่ยเป็น monster ที่จะสามารถลากเพื่อนไปด้วยมากตาม def ถ้า def น้อยลากน้อย def มากลากมาก และถ้าอยากให้ลาก3ตัว ก็คือสิ่งที่พีชี่กำลังจะพูดถึงเรื่อง rune ต่อไปนี้นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ def รวมทั้งหมดต้อง 3,301 ก็คือถ้าใครเสาบ้านไม่เต็มเนี่ยก็ต้องคำนวณดูดีๆนะครับว่า ผลรวมของ rune เนี่ยเราต้องได้ 3,000 เอ้ย ผลรวมของ rune และเสาเนี่ยต้องได้ทั้งหมด 3,301 นะครับ
ซึ่งมันเยอะมาก ถ้าเสาไม่เต็มอะค่ะ โอกาสที่จะทำทีมนี้ได้โดยใช้
ใช่
rune อย่างเดียวอะ
ก็ค่อนข้างลำบากอาจจะต้องใช้การ์ดทั้งหมด
บอกเลยว่า god rune มาก
3 เซต ของผมเนี่ยใช้ประมาณ 2 เซตนะครับ แต่ละตัว ก็แล้วสิ่งที่โฟกัสอีกอย่างหนึ่งก็คือแม่นยำนะครับ อย่างตัวเนี้ยแม่นยำน้อยไปจริงๆมันต้องควรสักอย่างน้อย 30 ขึ้น แต่ของผมมี 59 ตัวหนึ่งแล้ว 43 ตัวหนึ่งก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เพราะว่าแม่นยำเนี่ยมันจะมีผลประมาณนี้ครับ
ค่ะสำหรับในส่วนของการแม่นยำที่พี่ชี่เปิดมาเนาะอันนี้ก็คือจะมีคนคำนวณไว้แล้วว่าถ้าสมมติว่าเราแม่นยำประมาณ 30% เนี่ยจะมีโอกาสพลาดที่เกาะไม่แตกอะประมาณ 3% ก็คือ 100 ครั้งมีโอกาสทั้งหมด3ครั้งก็คือเหมือนกับ1ครั้งสำหรับทุกๆ32ขวดอะ
ใช่ 3% ใช
32 ร่อบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้ถ้าแม่นยำเรายิ่งมากขึ้นเช่น40โอกาสก็จะเหลือแค่ 1% แม่นยำ50ก็จะเหลือประมาณ 0.2 แต่ว่าภาวะความเหมาะสมอะอยู่สักประมาณ 30-40% ก็เพียงพอแล้วสำหรับทีมนี้
ครับก็ได้ใช่
คือไม่ต้องแบบเน้นแม่นยำเยอะมากค่ะเพราะว่าน้องก็ไปหลายตัวเนาะน้องก็แบบช่วยๆกันข่วน together ไปอะไรอย่างนี้
ใช่ครับผม แล้วก็ในหลักๆเนี่ย จะเน้นเป็น rune ไปที่แวมไฟนะครับ ก็ถ้าใคร damage แวมไฟไม่ได้แรงมากเนี่ย แล้วก็ทำ speed ที่ของอีลูนามไม่ได้เนี่ย ก็อาจจะ ต้องมีเลือด def ประมาณสักเนี่ยประมาณเนี่ยเท่านี้เลยนะครับ จะมังกรเป่าทีนึงเนี่ยจะไม่ตายนะครับ ก็คือถ้ามันเป่าตายไปเนี่ยโอกาส fail มีแน่นอน แต่ถ้าแวมไม่ตายเนี่ยขอแค่แวมไม่ตาย ไม่มี fail แน่นอนครับทีมนี้ถึงเราจะ damage ไม่มากอาจจะวนประมาณ10 18 รอบ 19 รอบถึงมังกรตายเนี่ย แต่ของผมเนี่ยประมาณ 14 รอบ 15 รอบมังกรก็ตายแล้วนะครับ
ค่ะสำหรับทีมเนี้ยค่ะหลักการก็คืออย่างที่บอกแบมไฟอ่ะมันจะเล่นเกตทุก turn ทำให้เราอ่ะน็อกรอบบอสไปเรื่อยๆจนบอสอ่ะไม่ได้ออกประมาณ 14-17 turn ซึ่งอาจจะทำให้ตายบอสคือบอสตายก่อนจะได้เป่าแต่ในกรณีที่ว่าถ้าแบบมันไม่พอจริงๆ
ใช่
rune เราแบบยังมีความแบบแบมไฟยังแรงไม่พอมันจะมีโอกาสที่บอสเป่าฟู่แล้วถ้าแบมไฟตายปุ๊บอ่ะมันจะมีโอกาส fail ค่อนข้างสูง
โอกาส fail โอกาสจะสูง
แต่ว่าถามว่าขนาดนั้นไหมจริงๆมันไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าทีมเนี้ยถ้าเกิดจากการที่ดูปัจจุบันอ่ะถือว่าเป็นทีมที่เปอร์เซ็นต์ชัวร์สูงสุดแล้ว
ใช่ครับสูงสุดแล้ว
เพียงแต่ว่ากว่าจะทำให้เงื่อนไขมาชัวร์ได้เนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะว่า1อินุ def 2003 up ไม่ได้ง่ายนะคะ2แบมไฟ damage ก็ต้องเยอะทีนี้แต่ว่าอินุไอ def 2003 up เนี่ยมันประกอบด้วยหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นตัว rune ของแต่ละค่าเซต rune รวมถึงเสาบ้าน
ใช่ครับ artifact นะครับ ก็ artifact มาเนี่ยช่วยได้เยอะเลย
อ่าใช่
ก็หากใครทำไม่ไหวเนี่ยก็เนี่ยมันจะมีคำนวณของ rune ฮึดก็คือ rune อะไรเนี่ย
อืม
determination นะครับก็
อืม
ถ้าเรามี1เซตเนี่ยก็จะทำเหลือแค่บวกหลัง 2 3 2 1 นะครับ ถ้าเรามีหลายเซตก็จะยิ่งบวกน้อยลงเรื่อยๆนะครับ
อืม
ก็ใครมี rune เนี่ยเราแบบ ตรงค่าต้องการอย่างเช่นอีนูเนี่ยช่อง3เนี่ยต้องการพวก def เปอร์เซ็นต์เยอะๆ แล้วก็แม่นยำ
อืม
speed อะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ช่อง2ก็ต้องการแค่ speed แม่นยำนะครับ แล้วก็มองไปที่ def flat เพื่อแบบขาดเหลือนะครับ แต่ถ้าพวกเนี้ยถ้าเราทำ
อืม
def ได้แล้ว speed ได้แล้ว แม่นยำได้แล้วเนี่ย เราควรไปเน้นเรื่องของ attack ด้วยนะครับ หรือ crit rate crit damage ก็จะช่วยให้จบไวขึ้นนะครับ
ค่ะก็สำหรับทีมอินุน้ำเนี่ยเท่าที่พาเห็นคนทำมาค่ะส่วนใหญ่จะจบได้ประมาณ50วิเนาะซึ่งถ้าเกิดสมมติ
ประมาณ1 นาที ถ้า basic คือ1 นาที
50วิถึง 1 นาที ใช่แต่ว่ามันจะเป็นทีมชัวร์แต่ว่ากรณีที่บ้านเราค่อนข้างโตเรามี rune มากพอนอกจาก def จะพอแล้วอะค่ะก็ไปใส่เป็นค่า crit damage แทน attack แทนมันก็จะไม่การจบอะไวขึ้นก็คือจำนวนรอบอะน้อยลงนั่นเอง่
ใช
แต่อย่างที่บอกคือพื้นฐานสุดๆอะคือต้องเอายังไงก็ได้ให้มันลากเพื่อนไป3ตัวทุกตัวก่อน
อย่างของผมเนี่ยทำ speed trick เป็นแบบนี้นะครับผมก็คือมีตัวหนึ่ง84 ขึ้นไป แล้วก็มีอีก 2 ตัว 61 ขึ้นไปนะครับ ก็มันจะได้ออกน็อกรอบบอสเนี่ยทั้งหมด 14 ครั้งก่อนที่มังกรจะได้เป่า แล้วก็ออกอีก
อืม
5 ครั้งก่อนที่เสาจะทำงาน ล้าง buff ให้บอสนะครับ แต่ถ้าใครไม่ไหวเนี่ยก็อาจจะทำแบบนี้ได้นะครับ เป็นแบบ อันนี้แต่ขอมีตัวหนึ่ง84 ขึ้นไป แล้วที่เหลือ 48 ขึ้นไปนะครับ
อืม
ก็จะออก 14 ครั้งเหมือนกัน
อ๋อ
จริงๆ ทำ84 ตัวหนึ่งแล้วไอตัวที่2เนี่ย 48 ขึ้นไป แล้วไอตัวที่3เนี่ย speed เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ขอแค่ออกก่อนแวม มันก็จะ 14 ครั้งเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็ใครที่ทำอินูน้ำเป็นสาย crit damage เนี่ยก็ทำแค่ไวตัวเดียว แล้วที่เหลือ 2 ตัวเนี่ยก็แค่ 48 ขึ้น แล้วก็ที่เหลือเท่าไหร่ก็ได้ ขอแค่ออกก่อนแวมก็เพียงพอแล้วนะครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับอินุน้ำเนี่ยอย่างที่บอกว่า def อะค่ะเราต้องการปริมาณที่เพียงพอในการลากเพื่อนพร้อมกัน3ตัวแต่ถ้ามันลากเพื่อน3ตัวแล้วไม่มีความจำเป็นต้องยัด def เยอะกว่านั้นเพราะว่า
ใช่ไม่จำเป็นแล้วครับ
มันไม่ได้ส่งผลในว่าเอ้ย def เยอะตีแรงเหมือนอินุลมไม่ใช่นะคะคือ
ใช่ไม่ได้ตีแรงขึ้นเลย
ถ้า def คุณพอปุ๊บคุณเอาไปลงกับ crit damage attack ได้เลยทีนี้ของพาวทำมาตัวหนึ่งก็คือ
แม่นยำทุกอย่าง
def 2,500กว่าคือไม่ได้จำเป็นอย่างนั้นนะคือไม่จำเป็นเท่ากับว่าเราอะค่ะสามารถแชร์
นั่นแหละ ไม่ได้จำเป็นเลยนะครับ
rune ก้อนนั้นไปให้อินุตัวอื่นได้เพราะว่าอย่างที่บอกมันใช้3ตัวเนาะ
ใช่3ตัวนะครับผม
ใช่แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเราเป็นบ้านกลางๆ rune ไม่ได้เยอะพอจริงๆมันใช้เศษ rune นะ แต่ว่า
ใช่
มันก็จำเป็นต้องใช้เซต
มันเป็น rune ที่
rune ช่วยในบางบ้าน
เหลือๆจากดันที่แบบ
อืม
เราไงเราก็ไม่ได้ใช้แต่ถ้าเราสมมติเราฟาร์มเยอะๆเนี่ยเราเก็บมาเพื่อทำทีมนี้มันไม่ยากเลยครับเพราะมัน
อืม
drop ง่ายมากไอ้ rune แบบนี้นะครับ
<chuckles> ไอ้ rune ไม่ค่อยดีใช่ไหม
rune ที่มี def แม่นยำอะไรพวกเนี้ย drop ง่ายมากนะครับ
ฮะ
ก็ artifact เนี่ยผมแนะนำพวกออมนะ อย่าง artifact ท่าเนี่ย
อืม
โฟกัสก่อนเลยที่อินุน้ำจะเป็นตีธาตุไฟ
อืม
แล้วก็ จะเป็นตีประสานจะช่วยให้แวมตีแรงขึ้นแล้วอินูน้ำตีแรงขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ buff ดาบก็พอได้แต่
อืม
มองตีประสานไว้ก่อนกับธาตุไฟ แล้วก็ความเสียหายเพิ่มเติมตาม def ก็มีส่วนเยอะเพราะว่า def เราเยอะมากนะครับ
ก็เวลาสมมุติความเสียหายเพิ่มเติมตาม def ของ artifact อะค่ะ มันก็หมายความว่าทุกๆ1ขวดอะจะใช้เอฟเฟกต์ตรงนั้น1ครั้ง ซึ่ง
ใช่
สมมุติเป็น 10% 5% อะไรอย่างเงี้ย มันก็เยอะ ซึ่งมันข่วนทุก turn และข่วนทุกๆ turn คือข่วนตลอดเวลา
ใช่ครับผม
ดูอาจจะดูน้อยแต่คือเยอะนะคะ
ส่วนข้างขวาเนี่ยเราจะมองแม่นยำนะครับ
อืม
เอาแม่นยำ skill 1เพราะจะช่วยทำให้เราทำแม่นยำได้ง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็พวก critical skill 1 critical skill 2แต่ critical skill 1น่าจะสำคัญกว่า แล้วก็พวกเหมือนเดิมนะครับ ความเสียหาย
อืม
ตีประสานนะครับ แล้วก็ความเสียหายเพิ่มเติมตาม def ก็ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ส่วน off หลักอะยังไงก็เน้นเป็น def เปอร์เซ็นต์เนาะเอ้ยเป็น
ต้องเป็น def อยู่แล้วไม่งั้นทำยากมากนะครับ
def อยู่แล้วเพราะว่า ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้ว patch เนี้ยมันง่ายขึ้นเพราะว่ามันมี def สองข้างคือบวกมา200แล้วเท่ากับว่าเราต้องทำประมาณ2,100เนาะอย่าง
ใช่บวก 200 เลย
rune นะคะอย่างที่บอกถ้าเราไม่มีแบบ rune determinate หรือว่า rune guard อะค่ะก็พยายามทำให้เป็น rune เปอร์เซ็นต์2 4 6อะดูไว้เลยยังไงก็ต้องเป็น rune def เปอร์เซ็นต์นะคะ แต่กรณีพาวอะมีตัวหนึ่งทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้
ใช่ครับ
rune ช่อง4เป็นเปอร์เซ็นต์ def เปอร์เซ็นต์ก็คือใช้ crit damage เลย เพราะว่ามี rune อีก2ช่องก็คือแบบ2ช่องย่อยๆอ่ะมีแบบว่า def 30%ขึ้นก็สามารถทำได้ ทีนี้ทางนี้ทางนั้นนะคะมันขึ้นอยู่กับ rune ใน ID เราว่าเราสามารถทำได้แบบไหน คือจริงๆมันเป็น rune ที่แบบเราไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเนาะเราก็
ใช่ครับ
ลองประกอบดูว่าตัวนี้ขาดอะไรตัวนี้เพิ่มอะไรดีไหมเพราะว่าต้องทำ3ตัวเลย
มันดีตรงที่ไม่กิน rune ของ monster ตัวอื่นของ ID ด้วยนะครับ
อื ม
แล้วก็แวมไฟเนี่ยก็ rune เนี่ยเน้น damage เยอะๆ แล้วเลือด def ประมาณนี้นะครับ speed เนี่ย เท่าไหร่ก็ได้นะครับ
ให้ออกหลังอินุน้ำตัวสุดท้าย
ใช่แค่ออกหลัง
อืม
แล้วก็ artifact เนี่ยก็เป็น attack นี่แหละ แล้วตีธาตุไฟตีประสาน
ตีประสานก็ได้นะ
แล้วก็ skill 2 crit skill แต่ skill 1 crit น่าจะดีกว่าเพราะตีตลอดนะครับประมาณนี้
อืมอ๋อมันออกทุก turn อะเนาะ
แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคอร์สนะครับสำคัญมากๆเลย
อ่าใช
ลดเว่ลาเฉลี่ยได้ประมาณ4วิ ถือว่าคุ้มมาก ผม
ไม่งั้นคนอย่างพีชี่ค่ะไม่ยอมซื้อคอร์สอินูน้ำหรอกทุกคนคือไม่ได้สวยเลยมันไม่ชอบคอร์สนี้เลยอะเอาพาก็ทำอยู่แต่พาจะไม่ซื้อคอร์สเพราะว่าพาไม่ชอบ
ยอมเสียหินมาแหละ ยอมเสียหินนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองลงให้ดูกันนะครับ
ไม่น่ารักเลย
ก็ เป็นทีมที่ค่อนข้างดีมากเลย
สำหรับใคร
มันชัวร์มากไวมาก
บ้านกลางๆที่ใครรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำยากหรือเปล่าอ่ะภาวะเปิดใจลองทำเพราะว่าหนึ่งมันไม่ได้เสร็จภายใน1อาทิตย์หรอกค่ะคืออย่างน้อยคุณ
ลองทำดูไม่ยากนะครับ
awake อินุน้ำ3ตัว
3ตัวใช้เวลาประมาณ3 อาทิตย์นะครับ
ก็ต้องใช้ 3 อาทิตย์ใช่คือภาวะค่อยๆทำไปดีกว่าทำไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นทีมที่ดีใน
ใช่แล้ว
ID อย่างพาวอะค่ะพามีทีมบูมมืดเนี่ยพาวมีทีมบูมมืดนะแต่พาวอะก็ตอนแรกก็แบบเอ้ยไม่ทำฉันมีบูมมืดทำไมฉันต้องทำ
สู้ไม่ได้อยู่แล้วทีมนี้ไวกว่า
แต่สุดท้ายใช่ สุดท้ายอะค่ะมันไวไม่พอมันชัวร์ไม่พอดังนั้นเอ้ยเราแบบจี้หลุมมิติเหลือๆเศษรูเราพอมีเราก็มาทำทีมนี้ดีกว่าคืออย่างที่บอกถ้าคุณมีทีม
ชัวร์กว่าด้วย 100% นะครับ
B12 อยู่แล้วอะอาจจะไม่ต้องรีบคือไม่ต้องแบบอุ๊ยฉันจะต้องทำให้เร็วที่สุดก็คือเราค่อยๆทำไปเนาะเห็นไหมคะน้องตีพร้อมกันตลอดเวลาเลยน้องแบบจึ๊กจึ๊กน้องไม่ได้พักเลยนะคะทุกคน
ใช่แล้ว ตีพร้อมกันนะครับ แบบตีรัวๆนะครับ
เห็นไหม
ลืมนับแต่มันจะได้14รอบนะครับของผมเนี่ย
มันนับมาแล้วค่ะ
ก่อนที่มังกรจะได้ขยับนะครับ
เห็นไหมคะทุกคนไม่จำเป็นต้องมีคาวเกอร์รถเกตนะคะ
แต่ damage ผมเนี่ยไม่ตายที่14นะมันก็เลยอาจจะเสียเวลาตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหมแบบไฟผมจะพอดีเป๊ะเลยเลื่อนเดี๋ยวเหลือขีดเดียวนะครับ
บะคุ้มบะคุ้ม จะแบบไม่รอด
และอินูน้ำก็ลากเพื่อนไป
ซึ่งสุดท้ายค่ะพอทำมาแล้วจริงๆอ่ะเราต้องลองดูเน็ตหมุน
เน็ตหมุน
เน็ตหมุนสุดท้ายพอเราทำมาแล้วจริงๆอะค่ะเราก็มันไม่ perfect ในรอบแรกหรอกมันอาจจะต้องแบบอุ๊ยแวมฉันเลือดน้อยไปไหมฉันจะลองปรับอันนี้ดีหรือเปล่า
ใช่
คืออย่างที่บอกเกมนี้ค่ะมันเหมือนจิ๊กซอว์เนาะมันต้องประกอบแต่ละส่วนเข้าด้วยกันมันไม่แบบว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมีแบบในที่ของเราเอง ID คนอื่นอาจจะได้ rune แบบนี้แต่ ID เราได้ rune แบบนี้ก็ไม่เสียหายอะไรแต่ที่สำคัญนะคะก็พยายามดู rune ใน ID ก่อนว่าพร้อมจะทำไหมเตรียมหาอินุเตรียมลงดันอินุเพราะว่าการเอาอินุ3ตัวกินอินุ30กว่าตัวเลยนะคะทุกคน
ใช่ครับ
คือแบบอินุกินอินุทีเป็น10ตัว
แต่เราฟาร์มไฟมอนเนี่ยรอบแรก56วินะครับไวสุดที่ตอนเนี้ยแต่ตอนนี้เป็น50วินะครับก็ถือว่าค่อนข้างไวนะแล้วเฉลี่ยของผมเนี่ยประมาณ55วินะครับ
บ้าหรือเปล่า ถือว่าไวมากเลยนะคะ
ถือว่าเป็นทีมที่ไวมากเลยนะครับ
ทีมจากบูมมืดจะพังก็ประมาณนาทีครึ่งอ่ะ
ทีมเก่าพีนี่นาทีกว่าเฉลี่ย
อันเนี้ยแล้วคืออันเนี้ยค่ะมันจะเป็นความไวที่ค่อนข้างไม่แกว่ง
ไม่แกว่งเลยครับ
มันจะประมาณเนี้ยไม่แกว่ง
มันจะ50วิถึง1นาทีนะครับ
แต่ถ้าเป็นทีมอื่นนะคะมันอาจจะมีความเสี่ยงที่แบบจะมีตัวใดตัวหนึ่งตายไปแล้วทำให้แบบยื้อก็ได้หรือเฟลเลยก็ได้นั่นเองค่ะ
ใช่ทีมนี่ไม่มีตายนะครับผม
เรียกว่าบอสเป่าอินุไงก็ไม่ตายเนาะ
ชัวร์แบบ ต้องขอบคุณคนญี่ปุ่นนะคิดทีมนี้มาให้เรา
คิดได้ยังไง
ตั้งแต่ BJ ไฟแล้ว
คิดมาได้ยังไง
BJ ไฟนี่ก็ว่าสุดยอดแล้วไอ้นี่สุดยอดกว่าครับคิดมาได้ยังไง
แล้วคนที่สุดยอดกว่าคืออะไรวะคนที่แบบลองทำตามนะคะ
<laughs> สุดยอดกว่าตรงไหนเนี่ย
<laughs> เนี่ยเห็นไหมคะ
นี่มันจะมีเกาะไม่แตกบ้างนะครับตัวแรกของผมมันแม่นยำน้อยนะแบบบางทีเนี่ยมัน ไม่มี skill team up แบบ พอดีแบบจังหวะมันไม่ได้เนี่ยก็ไม่ได้มี team up ปุ๊บทำให้เกาะไม่แตก ก็อาจจะเสียเวลานิดนึงแต่ก็ ไม่เท่าไหร่นะก็ประมาณ15รอบเนี่ยมันจะตายพอดี แต่ถ้าเราทำ damage ได้มากกว่าขึ้นเนี่ยมันก็ประมาณ15เอ๊ะเหลือได้ถึง11รอบ
ซึ่งอย่างที่ petechee พูดอะค่ะว่าสุดท้ายเนี้ยตอนเนี้ยทีมเนี้ยใช้ได้แล้วชัวร์แล้วไม่ fail แล้วหลังจากเนี้ยเราก็อยากทำให้เร็วขึ้นไม่มีวิธียากเลยค่ะก็แค่หา rune มา up damage เท่านี้เอง
ก็ดันอินูน้ำไปเรื่อยนะครับก็ดันแม่นดันอะไรไป
ก็ค่อยๆดัน คอมดูอาร์ตคงแบบอะไรวะออก B12 มาแป๊บเดียวพวกเองก็หาทีมใช้ก็ได้แล้วอะไรอย่างนี้แต่มันก็เป็นความสนุกเนาะ
และทีมเนี่ย สามารถเอาไปลงในโค้ดได้ด้วย
ใช่ทุกคนเห็นบอกว่ามีคนเอาไปลงเห็นพี่แซนลงปะที่เอาไปลงโถงพิพากษาได้ด้วยนะเท่ากับว่า
ถงพิพากษาก็ลงได้
จริงๆแต่ว่าถ้าบ้านเด็กอาจจะต้องยังไว้ก่อนเนาะสำหรับทีมนี้คือทีมนี้ค่ะเป็นทีม
ใช่
B12 ที่ชัวร์แต่เหมาะกับบ้านกลางบ้านวัยรุ่นขึ้นไปเนาะเพราะว่าถ้าเป็นทีมบ้านเด็กอะค่ะพาแนะนำว่าลองหาทีม
ใช่
basic จากมอนที่เรามีก่อนเพราะว่าทรัพยากรอะค่ะคงไม่สามารถมาทำอินุน้ำแบบ3ตัวหรือแวมที่แบบ damage เยอะๆได้เนาะ
ใช่ครับ
ก็หาทีมปกติอาจจะลง B10 B11 B12 ไปก่อนค่อยๆทำไปนะคะที่แน่ๆคือระหว่างนั้นค่ะก็มาอัพเสาบ้านให้เต็มซึ่งเสาบ้านอะเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่แล้วเนาะคะ
สาวบ้านเนี่ยควรอัพอยู่แล้ว โอ้ก่อไม่แตกมาก่อแตก turn ที่3อ่ะที่นั่นมันแม่นยำมันสำคัญอยู่นะครับ
บ้าเอ้ย เห็นไหมอินุจึกอินุจึกอินุจึก
ถ้าถึงไม่แตกเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าขอแค่แวมเราไม่ตายเนี่ยเราก็ได้วน
น่ารักจริงเลย
turn ต่อ ถึงเราจะฆ่าตอนเสา buff ไปเนี่ย เราก็ยังตีตายอยู่ดีนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะพอดีเป๊ะเนี่ยเป๊ะๆตลอด
พี่วิว
แล้วก็ยังตายอยู่ดีนะครับแล้วก็ยังรอด
แล้วก็เน็ตหมุนนะคะทุกคน
<laughs> เน็ตหมุน
<laughs> นี่แหละค่ะทุกคนพี่ชี่โดน nerf ID นะคะด้วยการฟาร์มไม่ได้เน็ตหมุนนะคะ
แต่อย่างน้อยเราไม่ต้องกดใหม่ไงมันกดให้เองหมดเลย
<laughs> อ๋อนี่เฮ้ยจบแล้วทุกคนมันไวมากนี่ไงพอ10ครั้งนะคะเวลาเฉลี่ยแค่
55 วิ
55 วิเท่านั้น
แล้วก็จะมา54 55วินี่นะครับ
โอ้ใช้เวลา9นาทีเองนะคะถือว่าไวมาก
ไวสุดได้เกือบประมาณ52วินะครับ
แล้วก็ไม่เฟลเนาะ
ใช้เวลา9 นาทีนิดเดียวใช่ก็มาดูของที่ได้กันนะครับผมวันนี้ก็
ขาย
จริงๆลง speed 2ทีก็พอไหวนะแต่ไอดีผมต้องการที่ดีกว่านี้
ขาย
โอ้ห้อยจบ
โอ้ขาย
เฮ้ยนี่โอเคอยู่
เฮ้ยได้
สีฟ้าขายอยู่แล้วนะครับ
ขาย เอ๊ะ
อันนี้จริงๆ
ลองไปบอกเดฟก็ได้ปะ
ไม่เอาอ่ะผมพี่ไม่อยากได้
ว้าวดูมันทุกคนมันเรื่องมาก
อันนี้ก็ไม่เอา
ดูหา
อันเนี้ยรุ่นอินุน้ำนะครับถ้าลงแต่
ดูนี่น้ำ
def น้อยไปหน่อยอ่ะแต่เอามาลุ้น speed นะครับอันนี้
ค่ะก็สำหรับอินุน้ำทีมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้นะครับผม
ถ้าสมมุติว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่
เพจ petechee นะครับผม
ได้เลยนะคะก็ สำหรับใครที่มีทีมอินุน้ำนะคะแล้วขี้เกียจฟาร์มเองก็สามารถใช้บริการของ
Autopilot ได้นะครับ
ได้ค่ะก็เป็นบริการเกี่ยวกับ Summoners War ครบวงจรรับตี arena ตี RTA ฟาร์มจัด rune ใดๆมีครบเลยนะคะก็สามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นกันค่ะ
ฟาร์มรูน ครับ ใช่กันนะครับ
ขายของอ่ะชี้ปิดคลิปแล้ว
วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบก็อย่าลืมฝากกดถูกใจแล้วก็ Subscribe Channel ของ
จะแบบนะ บ๊ายบา ย ไลค์กดแชร์
petechee ให้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะถ้าใครอยากได้คลิปแบบไหนดูทีมอะไรยังไงนะคะสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะเราสองคนก็จะพยายามทำให้ค่ะ
ครับผม
บ๊ายบายไปแล้วบาย
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับใครที่ดูช่อง Petechee Channel และชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะคะก็จะได้เป็นกำลังใจให้เราสองพี่น้องทำคลิปต่อๆไปนะคะก็ถ้าใครอยากได้คลิปแบบไหนหรือว่ามีคำถามอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะเดี๋ยวเราสองคนจะมาทำคลิปให้นะคะขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันค่ะบ๊ายบาย